จุดอัน
ไม่เสีย
ได้
กินเลยนอนหลับ
ได้ไม่ขีดตรงเดียว
นอนบ่หลับง่าย
ขีด ไม่ขีดมาลูก
มัน
บ่รับง่ายหรือสิแห้งสิ เบ้าอยู่บนคืนบ่จับ
อันนั้น
มาไปว่าเมื่อขึ้นบ้านนี่ เบ้าอยู่ผู้เดียว
เพราะว่าเว้าเดียวหอดลูกย่าง
ลูก
ย่างเข้าไปในเฮียนขั้ว
ย่างผู้เดียวบุ้มบอมย่างไปย่างมาจม
ปิดไฟหลอดนี่สักคน
ปิดไฟแน่สัว
เออ
ใช้ที่มือเอาเกี่ยวไว้อยู่ว่า อะไรเกี่ยว
อืม ร่มคือบรรยากาศแต่ว่า
เฝ้าไต่เฝ้าเป่า เป่าบอล
เป่าไต่เป่าเป่าใช่ไหม
บ่เป่าหรอกลมมันจะเป่าไปใส่
เออเออคือสีงามเหมือน เทียน
ร้องเป็นอยู่บ่ล่ะร้องเพลงนั่น เอาพากันร้องเพลง
เออเราไม่จับมือ
อ่าหนึ่งสองสาม Happy birthday
สาม
Happy birthday to you. อ้าวเป่าเค้ก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอให้ใหญ่ใบสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณนะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
รับรับรวยรวย
โอเค เปิดไฟได้เลยค่ะ เอามีดมาหั่นค่ะ
เออ อยู่ดีไม่แห้งความเจ็บจะได้ความไข่ยังมี
สุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกกับหลานกับพี่กับน้องตลอดกาล
ดูคุณยายมีความสุขมาก
สมกับใจบุญคุณ
ๆ เห็นยายมีความสุขก็มีความสุขนะคะ
ความมุ่งมา่ปรารถนาเจ้าของ
เออยายให้ก่อน
มา
มีตอนนั้นเนี่ยเอาไปแกะเองใช่หรอ
ไม่ใช่เดินมาแล้วเว้ยไม่ใช่มาแล้วคนเลยเว้ย
เอามีดหันเนี่ยไปล้างเอาปอนเสร็จละ
เอาร้านเค้กเขาก็ไม่มีแถมตัวเธอ เอามันคือกี่บาท
เด้
ครูปีนคือไม่มีให้
มี
มีพลาสติกเขา
คือวันดีเนาะ
อืม
เอาไปให้ร้านสิ่งหนึ่งเด้อ
ทำโพด
เออจะมาเอาไว้มันสิ่งหนึ่ง
ฮาริเวิร์ดบอกฮาริเวิร์ด
Happy birthday
แล้ว
สันแล้ว
รวยรวย
สาธุค่ะ
เอาจานมากิน
เอาจานมาลูกเอาจาน
ปีใหม่มาเลย
กับ
ร่ำรวยรวย
เอาไปมันดีจักชิ้นแน่นี่เดี๋ยวไปเอาจานมาเลยลูก ยังไงก็หลานเหมือนเดิม
อืม
ไปกี่แม่มันเลี้ยงอยู่แถวนี้ล่ะ
อืม
แค่แค่กิน
จานวันแบน
บ่มีมองนั่งบ่
บ่นั่งโลดนั่งโลดบ่มีกระสร้าง
เอาบ่มีสิได้จะได้สิ
บ่เป็นหยังดอกเออมานั่งเป่าก็ได้ดอกกินโลด
อามานี่มานี่
มาลูกมา
เออนั่งลงนั่งลงบ่ต้องลุก
เอา
ฮะมานั่งลงบ่เออยืนอยู่นี่ละอยู่นี่ละให้แล้ว
กินกินกิน
เออนั่นละเออ
เห็นไหม
เดี๋ยวเอาจานไป
ไปบอกเขาเด้เจ้าได้เรียน
เออ เออเออเออข่อยก็มาได้แล้วเออ
ลูกก็แม่กินน้ำกันก็ได้เอาไว้ดีอาจารย์
ไม่ เป็นไรไม่เป็นไรกินหมดเดี๋ยวซื้อให้มันใหม่ก็ได้
บอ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 
บ่
เพลงนี่
เอานี่ละ
เอาก่อนร้องเพลงดีกว่า
เออ
ไปกินอันนี้ได้ดี
เออ
จะเบิ่งสิยังนะ
เออ
ใครเอาอีกมาลูกมาเดี๋ยวเอาไปนี่ให้
ให้พรแล้วให้ร่ำร่ำรวยรวยรวยขึ้นไปขึ้นไปเลยปีใหม่มาแล้ว
ช้อน
เออ
ช้อนไหมจ๊ะ
เออไปเลย
ป้าล่าไปแม่หันนั่น
คอยขั้นนั้นคอยนั้นได้คอยก็สิกินอยู่
ได้อีกก็ได้ลูก
ที่เมียง
ไม่เรียนไป
พอเอาหลายบาท
จาน
นี่มันเหลือเจ็บเดียวก็เอาแก้วใหม่เอาน้อยเดียว
จักได้บ่ได้คุณแม่มันเลย
ได้ได้
ถ้าพักเป็นนี่บ่กินหยังก็แค่มากินที่บ้าน
เอาเลย
เอาตัวนี้ไม่ได้ได้ได้มันหวานมันหวานเลย
เออได้มันบ่ห้ามฟัง
เอากินตักกินที่ล่ะไม่ต้องรอแม่
เออมันหลายอยู่กินเลยกินเลย
กินเลยกินเลยกินเลยเออไปเลย
เอาไว้เป็นดีชิ้นหนึ่งก็ได้
ขนม
ยังนี่ได้ยายมันยาย
พอแล้วเออเออยายสิ้นนั่นเจ้าเออเอาคนละสิ้น
อืมอร่อย
กูลองเบิ่งว่าทำไมสิเฝ้า